ครับสวัสดีครับ ชวนชมนะครับชุดห้าต้นนะครับชุดห้าต้นสามร้อยแปดสิบนะครับก็ถือว่าราคาถูกที่สุดแล้วนะครับที่เคยขายมานะครับ แล้วก็ โขดมันนะครับอ่ะท่านจับดูนะครับ กำไม่มิดนะครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ ตอนนี้นะครับมันทิ้งใบนะครับทิ้งใบแล้วก็ทิ้งยอดนะครับ พอจะเข้าฤดูหนาวนะครับมันก็เลยไม่มีดอกนะครับผมเนาะ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเลยถอดกระถางออกมาให้ดูนะครับว่า มันก็อยู่ไซส์ประมาณนี้นะครับถ้าเล็กกว่านี้ก็นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับส่วนมากจะมีโขดอย่างนี้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอ่อถ้าใครไม่รับ นะครับ ระวังจะไม่มี ดอกไม้ไว้ดูช่วง เดือน เดือนอะไร เอ่อธันวานะครับพฤศจิกาธันวานะครับ เนาะมกราเนี่ยนะครับหน้าหนาวเนี่ยนะครับระวังนะครับไม่มีดอกไม้ให้ดูนะครับ <laughs> เวลาคนอื่นก็มีดอกไม้บานออกมาในสวยนะครับเนาะ แต่ละคนเนี่ยจะมีดอกไม้มาอวดมาอ้างกันนะครับสวยเชียวนะครับ เออนะครับแต่ว่ามือใหม่นะครับต้องการอยากไปเลี้ยงดูนะครับก็สอบถามได้นะครับ อยากไปหัดตกแต่งรากดูนะครับเนี่ยนะครับ ดูโขดเขานะครับมันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ โขดใหญ่นะครับ รากก็ สวยนะครับ สวยเกือบทุกต้นแหละครับ ก็ราคาขนาดนี้เนาะ บางคนก็โอ้นะครับผมลดให้ขนาดนี้แล้ว ยังจะต่ออีกนะครับเออ <laughs> บางคนเนาะมันมันมีมันมีแค่บางคนหรอกครับก็ เออถ้าเกิดว่ามัน จำหน่าย เอ่อ ยังไงถ้าไม่เห็นถ้าท่านเห็นว่าไม่คุ้มค่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะผมก็จะเก็บไว้นะครับ ไม่เป็นไร เก็บไว้เอาไว้ให้มันดอกมันออกนะครับ พอดอกมันออกมันก็เอาไว้ดูก็ได้นะครับสวยงามนะครับผมเนาะ เออ ถ้าปกติแล้วนะครับถ้าคนชอบจริงๆนะครับชวนชมนะครับ ชอบตกแต่งรากนะครับเพลินๆนะครับ อยู่แบบเงียบๆนะครับตกแต่งรากฟังเสียงนกเสียง เอ่อ เสียงการ้องไปนะครับแล้วก็นั่งเงียบๆนะครับมันก็ มีความสุขนะครับ เบื่อเสียงวุ่นวายนะครับจากเสียงรถยนต์บ้างอะไรบ้างนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ บางครั้งก็อาจจะพูด พูดไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> นะฮะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับอืมก็วันนี้ก็เอาคืนชมขึ้นมานี่แหละครับก็ว่าจะตกแต่งรากนี่นะครับ ตกแต่งรากแล้วก็ใส่กระถางใหม่นะครับเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ อืม ห้าต้นนะครับห้าต้น สามร้อยแปดสิบนะครับถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับ นะครับแต่ว่าปัญหาของคือไม่รู้ว่าจะดอกอะไรเนาะนะครับ เออแต่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วครับเพราะว่า มือใหม่เนี่ย อย่าเพิ่งเลือกดอกเลยครับ ห้าต้นได้คละสีแน่นอนนะครับ เอาจำนวนเอาดอก ไปเยอะๆนะครับ เอาดอกไปหลายสีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันออกดอกแล้วนะครับ แล้วก็ฝึกเลี้ยงไปนะครับ ในราคาถูกๆเนี่ยนะครับพอเวลามันออกดอกเนี่ยมัน ก็สวยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันมันใกล้จะออกดอกแล้วครับ นี่ ส่วนมากผมถ้ากิ่งอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบก็ชอบเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ โอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นี่ ครับ นี่นะครับ อันนี้ ตัดทิ้งเนาะ นะครับ ตัดมือเดียวนะครับ มันก็ มีดก็ต้องคมนะครับ เนี่ย นะครับ ถ้ามีดไม่คมนี่ตัดมือเดียวนี่ไม่ได้หรอกครับ ออกแรงเยอะนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับแล้วปล่อยไว้แต่ข้างล่างนะครับ เออนะครับ ตัดเสร็จแล้วต้องแขวนไหมนะครับ ต้องแขวนตากไหม บางครั้งผมไม่ได้แขวนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดแค่เนี้ยนะครับ เวลาปลูกเนี่ยผมปลูก จุ่มแค่ปลายรากตัวนี้ลงไปเลยก็พอนะครับ ไม่ได้แขวนไม่ค่อยได้แขวนครับ แต่ถ้าเกิดตัดเยอะๆนะครับ ตัดเยอะๆตัดแบบโหดเลยอย่างนั้นนะครับ ต้องแขวนตากนะครับ แผลเขา แผลเขายังไม่แห้งนะครับ มีโอกาสเน่าได้นะครับ อ่ะ เอาต้นที่สอง มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้พวกรากพวกนี้ก็ตัดนะครับ ที่จริงบางบางคนเห็นรากรกๆนะครับ เออเลยก็เลยว่ามันดูไม่สวยเนาะก็ตัดออกสิครับนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมขายนะครับ ผมไม่มีเวลาตัดแต่งให้นะครับ เนาะขายราคาถูกแล้วก็ยังจะมานั่งตัดนั่งอะไรอีกนะครับ โอ้ <laughs> บางครั้งไม่มีเวลานะครับเนาะ ต้นไม้เยอะๆไม่มีเวลาตัดนะครับ นี่นะครับ บางคนก็ไม่กล้าโอนนะครับ กลัวว่าจะถูกหลอกนะครับ ก็ให้กลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือขายอยู่นี่ก็นานแล้วครับ อ้าว นั่งแคะนั่งตัดไปนะครับ อืม ช่วงนี้ถามว่าเงียบไหมนะครับ ก็รู้สึกเงียบๆเหมือนกันนะครับ <laughs> นะฮะแต่ก็ ไม่เป็นปัญหาหรอกครับถ้าเราชอบเราก็ทำของมันไปของเราไปนะครับ บางคนขายเทเลยครับ ชวนชมตกต้นละร้อยรากตะขาบเงี้ยนะครับ ผมไปเห็นในเฟซเอ้ย ของจริงหรือของปลอมนะ <laughs> นะครับขายเหมาเงี้ยนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับถ้ามีเงินก็ อ่านะครับ เวลามันออกดอกมันจะสวยนะครับชวนชมเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ไม่มีดอกใช่ไหมครับที่ถ้ากิ่งยาวเงี้ยส่วนมากผมจะตัดนะครับ ตัดแล้วก็ทำแฟนซีเลยครับ ตัดนี่ตัดนี่ทำแฟนซีนะครับถ้าไม่ทำก็รอมันแตกยอดนะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับแฟนซี นะครับชอบดอกออกมาก็มันเหมือน ให้มันเป็นแบบดอกเดียวกันหมดอย่างเงี้ยบางคนนะครับ นะ นี่ <coughs> อ้าว นี่นะครับเห็นไหมพอตกแต่งแล้วก็สวยนะครับ นี่ นี่ต้นพวกนู้นก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ตกแต่งนะครับถ้าไม่ได้ตกแต่งมันก็ดูมันยังไงอะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่พอตกแต่งแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็สวยนะครับ เนาะโอเคนะครับเจ็ดต้นนะครับเอ้ยห้าต้นนะครับสามร้อยแปดสิบนะครับถ้าใครต้องการก็โทรมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับโทรมาไลน์มานะครับ พร้อมเพย์นะครับพร้อมโอนเลยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับพร้อมเพย์นะครับ อ่า ใครจะโทรมาหรือโทรมาถามหรือโทรมาสั่งซื้อนะครับก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับตามสะดวกสบายเลยนะครับเนาะจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับ ลูกค้าเก่าๆนะครับส่วนมากก็จะโทรมาสอบถามโทรมาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพราะว่าผมก็ feedback กลับอยู่แล้วนะครับ อืม ก็คือให้ ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือไม่ อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็พอ พอจะ พอจะบอกได้นะครับว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ อืมอาจจะไม่เก่งเท่าคนอื่นเขานะครับแต่ก็พอจะบอกได้นะครับ นี่เล็กๆเนี่ยตัดออกหมดเลยครับ เนาะ อ่า นี่ ตัดไปเอาสองเอาไว้สองรากพอไว้รากนี้กับรากนี้รากใหญ่พอ เล็กๆนี่ตัดออกถ้าไม่ตัดออกนี่รากใหญ่ก็ไม่โตเหมือนกันนะครับ นี่ เพราะว่ามันไปเลี้ยงรากเล็กเหมือนกันนะครับ ถ้าตัดออกนี่ ไอ้หญ้านี่ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางแล้วค่อยถอนออกหญ้านี่รากยาวมากนะครับรากเขานะครับ ยาวมากๆเลยนะครับ อืมเอานะครับ ก็สามต้น เอ้ยห้าต้นนะครับ สามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับห้าต้นสามร้อยแปดสิบรวมส่งครับศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่อันนี้สีม่วงด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมจากช่อง Bakh Thong channel สิบนาทีนะครับ ขอบคุณครับ